ขายดีพวกเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเซียงฝ้ายหลายบ้านครับเมื่อนี้
มันบ่แม่นหยังดอกได้โตนเนาะเพราะว่ามันตั้งแต่เว้นเลย
นำพาพี่น้องมาอยู่ที่
มาจองไว้ถึงแต่วันที่สิบแปดนะ
งานลอยกระทง วัดเก่าเขาฉกรรจ์ครับ
เออข้าวต้มบ่พ่อก็ไปห่อเอาบ่ต้องเอาสุกดอกเดี๋ยวให้คณะกรรมการไปนอนข้างไฟเอา
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้องว่า ลอยกระทงเป็นยังไงครับ ตอนนี้ใส่แมสตลอดครับ ขายของน้ำ
เออ เอาก็ขอขอบคุณขอบอกขอบใจสำหรับญาติโยมเนาะลอยกระทงแล้วคนน้องคนหนูคนลูกคนหลานคนเหลนคนโหลนหลวงพ่อเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับว่า สิวุ่นวายขนาดไหนสำหรับร้านค้าเขา เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับ
หลวงพ่อเก่าหลวงพ่อเดิมตั้งแต่รุ่นแหละหลวงปู่สุทินเลยนะหรืออดีตเจ้าคณะอำเภอเขาฉกรรจ์ของเรานะ
อ้วน อ้วน สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีค่ะ
เอามาทุกปีนะ
สวัสดีดี
ยกมือใส่หัวเลยคุณหนุ่ม
นี่ครับแม่ค้าแม่ค้าแม่ค้าครับแม่แม่ค้าแม่ค้า
นะ ยกมือใส่หัวอธิษฐานเอาก็แล้วกันนะ
แม่ค้า
ให้ได้ผู้สาวงามๆบ่แม่นไม่เมียหรอกที
แม่ค้าแบงยัง แม่ค้าแบงกรุงเทพ
เออ ให้พ่อผู้สาวงามๆเนาะออกไปนี่ให้พ่อรอดนี่แหละนะ
งานลอยกระทงครับพี่น้องครับงานลอยกระทงครับ
เออ เอาก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อบักลาเด้อเอออ่าเพราะฉะนั้นถัดใส่ลงไปในหันนะครับ
ลูกชายพ่อ
จับดอกไม้ทูบเทียนทองได้เลยคนละหนึ่งชุดนะ เอาก็ขออนุโมทนาบุญอนุโมทนากุศลข้างซ้ายนี่ก็มีนะคุณโยมอ่าซ้ายขวาที่เดียวกัน
ขายของครับพี่น้องครับขายของครับ น้ำนะครับ
นะ อ่าซ้ายขวาที่เดียวกันเราจัดให้ไม่ให้อยู่ใกล้ชิดกัน
เอาน้ำอะไร
ดอกไม้ธูปเทียนทองทางด้านโน้นเลยจ้ะอ่าด้านโน้นเลยนะตรงเตียงลุกๆนั่นแหละนะขอขอบคุณขอขอบใจนะนะอ่าไม่ได้บอกราคาข้างอ้วนนะคุณโยมนะแล้วแต่ศรัทธาของโยมแต่อย่าต่ำกว่ายี่สิบบาทก็แล้วกันเนาะเบิ่งแล้วมันน่าเกลียดเนาะ
มะพร้าวนมสด มะพร้าวตัด เดี๋ยวแป๊บนึงอ้อม อ้อมไปไหนวะ มะพร้าวปั่นนมสด โอเค มะพร้าวปั่นอะไรนะ
บ่แม่นเทศอะไรเนี่ยนะ
ดีครับ ขายของครับพี่น้องขายของขายของขายของ
ต้องเข้าใจนะข้าวยากนะ เออ หมากแพงเนาะแต่เขาเจอมาม่าห่อหนึ่งห่อละเจ็ดบาทมาม่าไอ้เขากิโลละห้าบาทอู้คักไหล
ให้เบิ้งบรรยากาศนำกันครับสำหรับงานลอยกระทง
เออต้องขอบอกเข้าใจเอาขออนุโมทนาบุญอนุโมทนากุศลสำหรับคุณญาติคุณโยมเนาะใส่บาตรพระประจำวันถวายสังฆทานอย่างคุณโยม
วัด เก่าเขาฉกรรจ์ครับ อาจจะเสียงดังจังหน่อยครับพี่น้อง
นะ อ่าถวายสังฆทานทางด้านนี้เลยเนาะอ่าหรือจะใส่บาตรพระประจำวันปล่อยปลาก็ด้านโน้นนะหมดยังเนาะปลานั่นนะ
นี่ครับ
อ่าปลาเราหมดหรือยังนะส่งเสียงหน่อยทางโน้นนะเงียบกิ๊บเพราะปันผู้เฒ่ามาอันเฮ็ดกระทงมาโลดนะ
ขายดีป่ะครับ นี่ทั้งนี้ก็จะเป็น
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็
ทำบุญครับทำบุญ
อ่า ส่งเสียงมาทางด้านนี้หน่อยนะ เออหมดแล้วหรือยังไงนะ อ่าเว้นระยะห่างหน่อยสักนิดนึงเนาะ เออไม่เป็นไรนะ บ่เป็นห่วงหยังดอกห่วงย่านทูบจี้พวกเจ้านั่นนะอ่าเดี๋ยวมันสิเจ็บ
อยากต่ออายุก็ทำบุญให้มากกว่าอายุตัวเองหนึ่ง
กระทง
นะ
บาทจ้า
งามๆครับ
ให้ก็โควิดด้วยนะ
ถ้าอยากต่ออายุให้ตัวเองให้ทำบุญมากกว่าอายุหนึ่งบาท
กระทงเหลือหลายครับ
ทิ่มจักลงไปอ่ะมันช่องเอือคุณนะเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
จ้า จ้า
ในยุคโควิดครับ
ที่ว่าเนี่ย
เรียนเชิญ
กระทงเยอะคน
เออเอา
คุณโยมปล่อยทุกข์
น้อยครับ
ขออนุโมทนาบุญนะ
ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยได้เลยจ้า
ไม่ต้องรีบร้อนกลับนะคุณโยมนะทำบุญทำกุศลกันก่อนเนาะยังเหลือกันเยอะเลยนะ
คุณโยมที่มาทีหลังจ๋า เรียนเชิญจ้าคุณโยมที่มา
เราสร้าง
อันนี้
ทีหลัง
บุญสร้างกุศล
ยังเนี่ย
ทำพิธีขอขมากรรมต่อพระแม่
หรือยังคุณโยมเนาะสร้างคุณงาม
ปล่อย
คงคา
ความดี
ปลา
ซะก่อนเนาะค่อยไปลอยกระทงจ้า
ไว้ในบวรพระพุทธศาสนา สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ให้
โอ้มีครับหมุนทุกรูปแบบครับ
เรียนเชิญเลยจ้า
ปิยชนของเราหรือว่าให้ลูกให้หลานเรานะ
โยมจ๋าโยมมาทีหลัง ขอเรียนเชิญทำพิธีขอขมากรรมต่อพระแม่คงคาก่อนเนาะ
เราทำเพื่อใครเราทำเพื่อลูกเพื่อหลาน
ค่อยนำกระทง
นี่ครับ
เพื่อให้ลูกหลานได้เห็น
ลงไปลอยจ้า
ไปเบิ้งบรรยากาศน้ำกันครับพี่น้อง
ว่า พ่อแม่เราพาทำอย่างนี้นี่เองเขาก็จะได้ชวน
สดสด
เรียนเชิญคุณโยมที่มาทีหลังจ้า
เพื่อนๆหรือลูกหลานของเขาได้สืบทอดเจตนารมณ์ที่พ่อกับแม่ทำไว้ให้นั่นแหละเขาก็จะได้เป็นตัวอย่างเราเป็นตัวอย่างให้แก่เยาวชน
อันนี้มีพิธีขอขมาแม่น้ำคงคาครับ
ให้ลูกให้หลานได้เห็นนะ
ขอขมาพระแม่คงคาครับ
อ่า ถ้าแต่ไปกินปลาสาปลาอยู่กับลูกเขาเขาวัดได้เที่ยวแล้ว
พระอาจารย์เพิ่นก็
แต่ผู้คนในพระดีแล้วเนาะ
มาทำพิธีครับ สำหรับวัดเก่าเขาฉกรรจ์ครับ
เออ เอาเสร็จหรือยังด้านนี้มีแค่นี้ใช่ไหม
ติดกับคลองพระสะทึงครับพี่น้องครับ พระอาจารย์
อ้าว ว่าตาม
พา
เมื่อคุณโยมมาถึงแล้วจ้าขอเรียนเชิญนำกระทงที่มีอยู่ในมือของคุณโยมเข้าพิธีทำการขอขมากรรมต่อพระแม่คงคา
เด้อ เสียงดังๆนะโยมนะ ถ้าไม่ดังไม่ถึงนางฟ้านางสวรรค์ นะ เอาตั้งนะโมพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เมื่อคุณโยมมาถึงพร้อมแล้วขอ ยกกระทงขึ้นจ้า ไม่ต้องสูงมากนะโยมเดี๋ยวปวดแขน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วว่าตาม กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมทั้งสิบนี้
อ้าวยก ไอ้
หากข้าพเจ้า
ของขึ้น
เคยประมาทพลาดพลั้ง
ว่าตามอิมานิมยังพันิเต
ล่วงเก น ต่อพระแม่คงคา
สังฆทานานิ
ทั้งต่อหน้าก็ด
เดี๋ยวนี้คือว่าเด็กีเนาะติเจวนานิ
ลับหลังก็ดี
สังฆทานานิ
จำได้ก็ดี
ปฏิคันหาตุ
จำไม่ได้ก็ดี ขอพระแม่คงคา
อัมหากัง ทีครตัง
โปรดจงยกโทษ
หิตายะ
และอโหสิกรรม
สุขายะสา
ให้แก่ข้าพเจ้า
ธุเอาเข้าประเคนเลยคุณโยมนะเดี๋ยวออกมาอาบน้ำรับพร
ผู้มีชื่อว่า เอ่ยชื่อนามสกุลของโยม
แล้วก็ขออนุโมทนาบุญอนุโมทนากุศลโอ้ยนี่แหละเนาะคนไทยเฮา
นับจากนี้ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า
พาลูกพาหลานพาเหลนมาทำบุญทำกุศลเนาะ
จงหมดทุกข์หมดโศก
เอออีหลาโอ้ใส่ผ้าไหมงามๆได้มัน
หมดโรคหมดภัย
เออเบิ่งหนังผู้พ่ออยู่
ต่อจากนี้ไป
เอา
ขอให้ข้าพเจ้า
เอาเตรียมตัวพร้อมรับพรคุณโยมนะ
จงมีแต่ความสุข
ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไป
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ด้วยเทินคุณโยมยกกระทงขึ้นแล้วก็น้อมอธิษฐานบูชาคุณของพระแม่คงคา
อิจิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
หลังจากนั้นแล้วแต่โยมจะทำบุญตามกำลังศรัทธาเพื่อเป็นการบูชาคุณของพระแม่คงคา
จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระ โส ยะถา
ตลอดระยะเวลาที่โยมใช้น้ำมาเป็นเวลาหนึ่งปีวันนี้ได้ทำการขอขมากรรมต่อพระแม่คงคาและได้ทำการบูชาคุณพระแม่คงคาเป็นที่เรียบร้อย
อภิวาทานาสีลิสนิจังวุฒาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ดังนั้นขออนุญาต โยมจ๋าที่มาทีหลังขอเชิญด้านในจ้านั่งก่อนเนาะโยมเนาะทำพิธีขอขมากรรมก่อนจะนำกระทงลงไปลอย เมื่อคุณโยมบูชาคุณพระแม่คงคาแล้วขออนุญาตเรียนเชิญคุณโยมปล่อยทุกข์ปล่อยโศกสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยจงมาลายหายสิ้นออกไปจากร่างกายของคุณโยมเรียนเชิญ
ขอให้คุณโยม
ลอยกระทงลงแม่น้ำได
ยังไง้เราอย่าท้อกับชีวิตถึงว่าโควิดยังอยู่นั้นชีวิตต้องมีการต่อสู้
สาธุ นี่ครับ ขอขมากรรมต่อพระแม่คงคา
ศัตรูก็คือโควิดนะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปสนใจนะสู้ไปอย่างเดียวสู้ไปพร้อมกันนะ
นี่คือ ประเพณี วัฒนธรรมประเพณีของ
เพราะฉะนั้นขอให้คุณแม่คุณโยมรักษาสุขภาพนะ
คนแถบนี่ครับพี่น้องครับ อำเภอเขาฉกรรจ์วัดเก่าเขาฉกรรจ์ครับ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะร่างกายปลอดภัยไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่างไรอย่าให้มาใกล้มาไกล
นี่ครับเบิ่ง บรรยากาศน้ำกันพี่น้อง
อะไรที่อยู่จะให้เกิดขอเลยเธอ
ดูบรรยากาศด้วยกันครับ อาจสิบ่คึกคักวันไหนครับแต่ว่าก็โอเค เป็นไงครับขอขมากรรมแล้วสบายใจ
ออกมาแล้วค่ะ สบายใจค่ะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวนี้ออกโทรทัศน์อีก
<laughs> ผมต้องรีบถ่ายรีบออก
อ่าฟังมา
นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องครับ ดูบรรยากาศ
ไปเองนะเจ๊ไปแชร์
ผู้คน ภาพอาจจะมืดจักหน่อยครับพี่น้องครับเพราะว่ามันบ่มีไฟครับช่วงนี้ครับ นี่ครับ ท่าน้ำวัดถ้ำ ท่าน้ำวัด เก่าเขาฉกรรจ์ครับพี่น้องครับ วัดเก่าเขาฉกรรจ์ครับ พิธีลอยกระทงขอขมาพระแม่คงคาครับพี่น้องครับ มี เจ้าที่ตำรวจดูแลความปลอดภัย ดูแลความเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ของสภ.เขาฉกรรจ์ครับ มีหลายกว่ามากกว่ายี่สิบนายครับ ที่ดูแลในงานนี้ครับเพื่อความเรียบร้อย ขอบคุณสภ.เขากันครับที่ ดูแลความเรียบร้อยให้กับ ประชาชนให้อุ่นใจครับนี่ครับ กลับมาเรื่อยๆครับกับเว้นระยะห่างกันอยู่ กับบ่ได้แน่นแออัดครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ ประเพณีลอยกระทง ประเพณีของไทยครับพี่น้องครับ จันลงไว้ ถึงช่วงนี้จะเป็นโควิดครับแต่ว่าทุกคนก็ใส่หน้ากากอนามัยครับเพื่อป้องกันตัวเองและคนรอบข้างครับพี่น้องครับ เบิ่งนำกัน อยู่นี่ดีแนวหนึ่งครับพี่น้องพระอาจารย์เพิ่นพาขอขมากรรมต่อพระแม่คงคาครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ไปด้วยกันครับ ช่วงสุดท้ายแล้ว นี่ครับ เฮ้ย อย่าลืมอธิษฐานสิบสองล้านนะครับ <laughs> ตกใจ <laughs> นี่ครับบรรยากาศวัดเก่าเขาฉกรรจ์ครับท่าน้ำลอยกระทง ปีนี้ครับ ประจานเพิ่นซื้อเราครับ นี่ครับผู้คนมากมายครับ <laughs> อย่าลืมอธิษฐานสิบสองล้านนะ <laughs> นี่ครับบรรยากาศ วัดเก่าเขาฉกรรจ์ครับ เดี๋ยวเอาลาพระจากพี่น้องไปก่อนด้วยเวลาแค่นี้ครับด้วย การลอยกระทงของวัดเก่าเขาฉกรรจ์ครับ บรรยากาศสวยๆคุณครับกระทงเป็นทรายไปเลยครับพี่น้องภาพอาจจะบ่ชัดเจนปานใดนะครับเพราะว่า เป็นเวลากลางคืนเนาะ เอาลาพระจากพี่น้องไปเวลาเพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ